สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวารินทร์ครับ
ครับผม IMF มีการทำนายเศรษฐกิจไว้ด้วยเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทำไมอาจารย์ถึงสนใจอยากจะนำมุมมองของ IMF มาแชร์กับเราในวันนี้ครับ
อ๋อครับเพราะว่า IMF เองก็เป็นหน่วยงาน เรียกว่าเป็นหน่วยงาน โลกบาลนะฮะ หน่วยงานระดับโลกนะฮะในโลกนี้มันก็คงเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็คงมีอยู่2หน่วยงาน ก็คือ IMF แล้วก็ World Bank นะ ฉะนั้นข้อมูลที่ออกมาจากหน่วยงานระดับนี้ก็คงเป็นข้อมูลที่เราน่าจะเอามาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
นะเพราะปกติแล้วเนี่ย
ครับ
IMF ถ้าเทียบกับ World Bank เนี่ยนะฮะ จะค่อนข้างจะ optimistic คือค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดี นะ
อืมอืม
คือมักจะมีการ ทำนายในแง่บวกไว้ก่อน แล้วต่อมาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็ปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆปรับไปปรับมานะฮะนะครับ
อืมอืม
ครับอย่างปีที่แล้วเนี่ย ก็ปรับหลายครั้งนะฮะแต่ในสุดแล้วมันก็ปรับขึ้นนะฮะเพราะว่ามันมีโอกาสของหลายๆตัวแปรนะแล้วมันก็ไอการที่เศรษฐกิจปีที่แล้วดีขึ้นกว่าเดิมมันก็จะส่งผลนะครับเป็นลูกโซ่มาถึงปีนี้ด้วย นะ
อืม
ครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยเดิม IMF ก็คง บอกว่ามันจะโตแค่ใกล้ๆ 3% แต่ว่าเอาเข้าจริงได้ถึง 3.1% นะครับและเศรษฐกิจที่โตมาก 3-4 ชาติที่รวมกันแล้วมี GDP รวมกันกว่าครึ่งหนึ่งของโลกก็นำโดยสหรัฐอเมริกา อเมริกาปีที่แล้วเนี่ยโต 2.5% นะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะเพราะว่าเดิมนั้นเนี่ยก็คาดว่าคงโตได้สัก 1% กว่าๆก็เก่งแล้ว พอ3ไตรมาส 2-3 ไตรมาสแรกเศรษฐกิจอเมริกาไม่ดีเลยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งสองไตรมาสแรกนะฮะมันมาตีกระเตื้องขึ้นมาใน2ไตรมาสหลังนี่แหละก็เลยลากให้ทั้งปีเนี่ยโตได้ถึง 2.5% คือปกติอเมริกาเนี่ยถ้าโตได้สัก 1.8 หรือว่าประมาณ 2% บวกลบเนี่ยก็ถือว่าเป็นอัตราปกติ ของ ประเทศใหญ่เพราะว่า GDP มันต้องประมาณ1 ใน 4ของโลกใช่ไหมฮะ นะครับแต่ว่าเขาปีที่แล้วก็โตได้ 2.5% ถือว่าค่อนข้างดีนะ แล้วก็ข้อดีๆคือว่าเอ๊ะทำไมอเมริกามันโตมาก หนึ่งก็คือโตจากภาคการเงิน
อืม
ตลาดเงินตลาดทุนนี่เฟื่องฟูมากแล้วดูกันขึ้นไปของตลาดหุ้นนิวยอร์กก็ดี NASDAQ ก็ดีนะครับดัชนีต่างๆ S&P 500นะครับขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเป็นประเทศที่เรียกได้ว่า ได้รับประโยชน์จาก การขยายตัวของภาคการเงินมากเพราะเศรษฐกิจในการมันเป็น finance based economy อยู่แล้ว
อืม
นะฉะนั้นเมื่อภาคการเงินมันขยายตัวมันก็ส่งอานิสงส์เป็นผลสะเทือนเป็นไอ้ multiplier effect ผลทวีคูณเนี่ยไปสู่ sector อื่นๆด้วยตัวอย่างเช่นภาคบริการ
อืม
นะครับพอคนมันรวยหุ้นมีรายได้จากการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนเช่นตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะหรือว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยมันก็จะไปบริโภคเพิ่มมากขึ้นใหญ่ นะ
อืม
แล้วก็เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยนอกจากขึ้นอยู่กับภาคการเงินแล้วก็ขึ้นอยู่กับภาคบริการเช่นการบริโภคนะฮะมันก็เลยทำให้เกิด2แรงบวกและยังได้รับประโยชน์จากการว่างงานที่ค่อนข้างจะต่ำด้วยจนถึงขณะนี้อเมริกาก็ยังว่างงานเพียงแค่
อืม
3% กว่าๆคือปกติแล้วเนี่ยการว่างงานตามปกติของอเมริกามันอยู่ที่ประมาณสัก 4.5% บวกลบนะฮะนี่ก็เรียกว่าว่างงานต่ำกว่าปกติเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1% นะฮะหรือว่าใกล้ๆ 1% นะฮะนั่นคือสหรัฐอเมริกาประเทศที่2ที่ดีขึ้นมาเกินกว่าการคาดหมายของหลายๆองค์กร รวมทั้งหลายๆสำนักของนักวิเคราะห์ทั่วโลกนะฮะก็คือจีน มีการคาดการณ์ว่าจีนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยคงต่ำกว่า 5% แน่นอน แต่ปรากฏว่าทำไปทำมาได้ถึง 5.2% นะครับมากกว่าที่จีนตั้งรัฐบาลจีนเองตั้งเป้าเอาไว้ว่า ขอให้โตประมาณ5% ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
อืมอืม
ถามว่าทำไมจีนโตมากประการแรกเลยก็คือการฟื้นตัวของการบริโภคภายในประเทศ เพราะมันโตต้อง 7.2% ปีที่แล้วนะฮะนะแล้วก็industrial output หรือว่าการผลิตในภาคอุตสาหกรรมก็โตถึง 4.6% นะครับแล้วก็ การ per capita consumption การบริโภคส่วนบุคคลของคนจีนเนี่ยนะฮะขยายตัวต้อง 9.2% นะแต่เมื่อดูจากไอ้ตัวแปรต่างๆอย่างที่ผมกล่าวถึงเนี่ยมันก็เลยทำให้จีนเนี่ยโตได้ถึง 5.2% นะครับเศรษฐกิจอเมริกากับจีนรวมกันแล้วมันก็40 GDP มันก็ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของโลกเข้าไปแล้วนะฮะ อเมริกาสักประมาณสัก1 ใน 4 25% จีนก็ประมาณสัก 18-19% นะฮะรวมไปแล้วมันก็ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็ยังมาสมทบด้วยญี่ปุ่นด้วย โอ้ญี่ปุ่นก็เฟื่องฟูมาก คือปกติแล้วเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นมันจะโตประมาณสัก 1% บวกลบ
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าปีที่แล้วมันขึ้นไปถึง 1.9% นะครับถือว่ามากกว่าปกติเนี่ยถึงร่วมเท่าตัว ก็ มูลเหตุก็ มาจากคล้ายๆกับที่ เกิดขึ้นในเศรษฐกิจอเมริกานั่นเอง ก็คือตลาดเงินตลาดทุนมันเฟื่องฟูมากแล้วดูดัชนีนิกเกอิเนี่ยก็จะเห็นล่ะนะฮะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากอะไรด้วยครับจากที่เงินเยนมันอ่อนค่า
อืม อืม
นะครับอยู่ที่ใกล้ๆ150เยนต่อดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นเมื่อเงินเยนมันอ่อนค่าปั๊บเนี่ยเป็นไงครับมันก็เลยส่งผลให้การส่งออกของญี่ปุ่นเนี่ยขยายตัวมากเลยนะฮะบริษัทใหญ่ๆของญี่ปุ่น ก็ได้รับประโยชน์จากค่าเงินเยนอ่อนเพราะส่งออกได้เพิ่มมากขึ้น และบริษัทต่างๆเหล่านั้นก็จดทะเบียนขายหุ้นอยู่ในตลาดหุ้นมันก็เลยได้2ต่อได้ทั้ง profit ด้วยได้ทั้ง exchange rate ด้วยและยังได้จาก capital gain ด้วยก็คือการที่ราคาหุ้นของตัวเองขึ้นด้วยใช่ไหมฮะและข้อสำคัญคือญี่ปุ่นใน
อืม
ปีที่ผ่านมาในการว่างงานต่ำมากและว่างงานเพียงแค่ 2% กว่าเอง ขณะที่อเมริกายัง
อืม
3% กว่านะฮะจีนก็อยู่ที่ประมาณสัก 5% ต้นๆนะฮะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเฟื่องฟูอีกชาติหนึ่งชาติที่4นะฮะ ก็คืออินเดีย นะอินเดียปีที่แล้วเนี่ยโตถึง 6.7% นะฮะ ก็โตมากกว่า ที่มีการทำนายไว้เดิมเนี่ย ก็ ประมาณสัก 0.3 0.4% ได้ นะครับ นั่นคือ 4-5 ชาตินะฮะที่เป็นตัวช่วยลากจูงให้เศรษฐกิจโลกในปีที่แล้วโตได้ 3.1% แล้วปีนี้ล่ะ นะครับก็อย่างที่ผมกล่าวนะครับว่าลองถ้าเศรษฐกิจโลกมันดีในปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีอะไรครับมันก็จะมี เรียกว่าอะไรเป็น spill over effect มาถึงปีนี้ได้ด้วยนะฮะในระดับหนึ่งนะฮะนะครับ ปกติแล้วเนี่ย IMF ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ปกติเดือนตุลาเนี่ยเขาจะมีข้อมูลออกมาชุดหนึ่งก่อน นะครับ เดือนตุลาเนี่ย IMF บอกว่าโลกเนี่ยจะโต 2.9% 2.9% ในปีนี้ ในปีมังกรนี้นะฮะนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยมาเปลี่ยนเป็น 3.1% ก็คือเท่ากับปีที่แล้ว แต่ไม่บอกว่าไอ้ 3.1% นี่ยังไม่ใช่ตัวเลขที่น่าพอใจนะ เพราะว่า 20 ปีก่อนจะเกิดไอ้การระบาดของไอ้โควิด -19 เนี่ยโลกเคยโตเฉลี่ยปีละ 3.8% ฉะนั้นอัตราโตปกติของโลกเนี่ยมันต้องโตประมาณ 3.8% นะครับ แต่ว่ามัน ก็ได้เพียงแค่ประมาณสัก 3.1% หรือว่า กว่านั้นเล็กน้อยเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ แต่ว่าก็ดีกว่าที่มีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านั้นนะฮะ ที่ดีกว่าเพราะอะไรครับเพราะอเมริกาเองเนี่ย ปีนี้เนี่ย IMF บอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะเริ่มชะลอตัวลงอย่างชัดเจน คือจะโตเป็นแค่ 1.5% แต่ว่าล่าสุดครับก็ปรับขึ้นไปเป็น 2.1% ครับ นะก็ปรับขึ้นไปอีกถึง 0.6% นะฮะมันก็มีนัยสำคัญมากแหละสำหรับประเทศที่มี GDP ขนาด 27 ล้านล้านเหรียญนี่นะฮะนะครับ ประเทศต่อมาก็คืออินเดีย อินเดียเนี่ยนะครับเดิมนั้นเขาคาดว่าจะโตเพียงแค่ประมาณสัก 6.3% เขาก็ปรับตัวเลขใหม่กลายเป็น 6.5% นะครับ ก็เป็นชาติที่2ชาติที่3จีนครับ เดิมนั้น นะครับ IMF มองว่าจีนจะโต 4.2% เพราะว่าปีที่แล้วโตค่อนข้างดีปีนี้ก็อาจจะ ปีที่แล้วฐานมันสูงนะฮะปีนี้มันก็คงจะโตไปกว่าเดิมมันก็คงจะชะลอตัวลง แต่ว่าเขาปรับใหม่กลายเป็นว่าจีนจะโต 4.6% ในปีนี้ครับนะฮะ
อืม
แต่ว่าชาติที่ร่วงลงอย่างชัดเจนเลยก็คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นปีที่แล้วโต 1.9% ปีนี้ IMF บอกจะโตแค่ 0.9% นะครับและเดิมเขาพยากรณ์ว่าจะโต 1% นะฮะก็ปรับลงมา 0.1% นะครับเหลือ 0.9% พอๆกับการโตของสหภาพยุโรปหรือว่าในยูโรโซนนะฮะ ก็จะโตต่ำเตี้ยเรียดิน <laughs> ตุ้มเตี้ยมหน่อมแนมนะฮะก็คือไม่ถึง 1% และประเทศที่หนักที่สุดนะครับในปีนี้นะครับเหมือนกับปีที่แล้วก็คือเยอรมนีซึ่งเป็นพี่เบิ้มใหญ่ของ EU นะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยเยอรมนีติดลบไป 0.3% ครับนะ
อืม
แล้วก็คาดว่าปีนี้นะครับ น่าจะ โตได้เพิ่มมากขึ้น นะครับแต่ว่า IMF บอกว่าเยอรมนีปีนี้จะโตแค่ 0.5% เพราะตอนนี้โอ้โหปัญหามันหนักหน่วงหลายเรื่องใช่ไหมครับนะ ตอนนี้กำลังจะมีการเดินขบวนปิดสนามบินกันทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็มีการสไตรค์กันนะครับเพื่อเรียกร้อง ค่าจ้างเพิ่มหรือว่ารายได้เพิ่มเนี่ยนะฮะและขณะเดียวกันฝรั่งเศสนะครับก็ดีอิตาลีก็ดีก็คาดว่าจะโตเนี่ยไม่ถึง 1% หรือว่าเต็มที่ 1% ในปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับตอนนี้เราก็จะเห็นว่าฝรั่งเศสโอ้ก็เต็มด้วยความวุ่นวาย คุณวารินตามข่าวหรือเปล่าว่าตอนนี้ฝรั่งเศสวุ่นวายด้วยเรื่องอะไรครับล่าสุดครับ
โอ้มีการประท้วงใช่ไหมครับภาคการเกษตรของเขาเนี่ยที่มีคนเอา
โอ้โห
ไปปาภาพโมนาลิซาอะไรของเขาเนี่ยฮะคือมันตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วแล้วนะครับที่มีการประท้วงเกิดขึ้นเนี่ยครับ
ครับใช่ครับ ครับแล้วก็ถึงขนาดตอนนี้บุกปารีสแล้วครับ <laughs> ไอ้โมนาลิซาไปไอ้
อืม
รูป museum ไปแค่ชานกรุงปารีสใช่ไหมฮะตอนนี้เริ่มบุกไปในปารีสแล้วนะครับ
The Louvre อ่า ครับครับ
นะครับครับแล้วข้อสำคัญคือตอนนี้มันเริ่มระบาดไปสู่ประเทศอื่นๆเกษตรกรประเทศอื่นเอาด้วย
อืม อืม
และมูลเหตุมาจากอะไรครับไม่น่าเชื่อนะครับ เขาบอกเนี่ยไปเอาใจยูเครนมากเกินไป
ยูเครนใช่ครับคือ
นะครับ
จำได้เลยครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเดินทางไปสโลวาเกียครับอาจารย์ก็เริ่มมีกระแสที่ว่าคือใช่ฝั่งหนึ่งก็คือช่วยเหลือเขาแต่ว่า ไม่ protect สินค้าเกษตรในประเทศตัวเองไงครับทำให้มันก็เลยทะลักมาแล้วก็เนี่ยมีผลทางการเมืองเรียบร้อยครับผลการเลือกตั้งของสโลวาเกียที่เห็นก็คือเป็นฝั่งที่ไม่
ครับ
pro ยูเครนเนี่ยที่ได้กลับเข้ามาสู่อำนาจแล้วจะเป็นเทรนด์อย่างนี้ไปหลายประเทศในยุโรปด้วยครับ
ครับ ไป ครับครับ คือผมว่า IMF เนี่ยที่มองโลกในค่อนข้างแง่ดีเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ปัจจัยที่ภาษาเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า
อืม
non economic factor
อืม
คือปัจจัยที่ไม่ใช่เศรษฐกิจตัวอย่างเช่นอะไรครับการเมืองภายในประเทศของแต่ละประเทศที่เลือกตั้งกันยุบยับในปีนี้และก็การเมืองระหว่างประเทศหรือว่าปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ด้วย
อืม อืม อืม
ซึ่งมันก็จะกระเพื่อมไหวมากแหละนะครับนะครับในปีนี้ซึ่งไอ้ตัวถ้าใส่ตัวแปรตัวนี้เข้าไปเนี่ยผมว่าเผลอๆจะไม่ถึง
ครับ
3.1 ตามที่ตั้งเอาไว้นะฮะนะครับแต่ว่าก็โอเคแหละ
อืม
3.1 ก็พอก้อมแก้มนะฮะคราวนี้ก็เลยเป็นไงฮะก็เลยบอกเนี่ยโอ้โหยุโรปเนี่ยจะอาการหนักนะเพราะว่ามันจะมีหลายๆตัวแปรนะแล้วก็เริ่มขัดแย้งกันสูงตอนนี้ก็เริ่มมองว่าไอ้ สินค้าเกษตรข้าวปลาอาหารจากเกษตรเช่นข้าวสาลีอะไรทั้งหลายนี่นะฮะข้าวโพดอะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งปกติแล้ว EU เองก็ผลิตตั้งเยอะก็ผลิตได้เยอะละและประเทศที่ผลิตเยอะคือฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็อีกหลายชาติใช่ไหมครับล้วนแล้วแต่ผลิตเกษตรยังมีผู้คนอยู่ในภาคเกษตรค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็มีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ EU หลายๆชาตินะฮะเขาก็เลยเริ่มมอง ว่ายูเครนเนี่ยเป็นจำเลยก็คือส่งสินค้าถูกๆเนี่ยมาตีตลาดเขานะที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะขายแข่งกับสินค้าเกษตรจากยูเครนได้และขณะเดียวกันก็มีปัญหาเรื่องพลังงานด้วยขาดแคลนนะครับตัวอย่างเช่นไปไอ้ลดทอนโควต้าของ
อืม
ดีเซลที่จะให้แก่ชาวไร่ชาวนาเพื่อไป subsidize การผลิตของเกษตรกรนะฮะคำถามคือว่าแล้ว เราจะเห็นเลยว่าไอ้นี่คือผลพวงจากปัญหาการสู้รบระหว่าง รัสเซียกับยูเครนนะตอนนี้มันเริ่ม ออกมาให้เห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมีผลกระทบต่อผู้คนในวงกว้างเนี่ยนะฮะมากมายขนาดไหนผ่านเรื่องพลังงานผ่านเรื่องอาหารใช่ไหมครับผ่านเรื่องเกษตรใช่ไหมครับนะครับก็คงจะกลายเป็นตัวหนึ่งแหละที่น่าจะนำไปสู่การเผชิญหน้าความขัดแย้งที่เพิ่มมากขึ้นมันก็เลยทำให้
อืม
GDP ของ EU ทั้งกลุ่มเนี่ยนะฮะ ก็เรียกว่า เหลือเพียงแค่ 0.9% ตามที่ IMF ได้มีการพยากรณ์ไว้ตั้งแต่ต้นปี อย่างที่ว่านี้นะครับนะครับ
อืม
นั่นคือแนวโน้มแหละนะฮะ ครับและอีก ครับ และ
ใช่ครับ
อีกประการหนึ่งก็คือเงินเฟ้อ IMF ก็พยากรณ์ว่าเงินเฟ้อปีนี้ยังค่อนข้างสูงนะฮะ คือทั้งโลกเนี่ยมันจะมีเงินเฟ้อเฉลี่ยประมาณ 5.8%
อืม
นะครับแต่ว่า 5.8% เนี่ยมันเป็นเงินเฟ้อของประเทศพัฒนาแล้ว
อืม
นะหรือว่าประเทศadvanced economy เนี่ย จากเงินเฟ้อจะมี CPI หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ย เพิ่มประมาณ 2.6% แต่ว่าประเทศที่เป็น emerging market ตลาดเกิดใหม่ตลาดกำลังพัฒนาทั้งหลายเนี่ยนะฮะจะเงินเฟ้อต้อง 8.2% นะครับและข้อสำคัญนะก็บอกไอ้ชาติที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันบิดเบี้ยว สูงกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยนะครับ คุณวารินลองเดาว่าชาติไหนครับที่ทำให้เงินเฟ้อทั้งโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปจากปกติเนี่ยร่วม 1% นะ ถ้าเราไม่เอาชาตินี้มาคำนวณเนี่ยจะเหลือเงินเฟ้อของโลกเนี่ยแทนที่จะบวก 5.8% ในปีนี้จะเหลือเป็นแค่ 4.9%
อเมริกาเหรอฮะ
คำถามครับ อาร์เจนตินาครับ
อ๋ออ๋ออืมที่ว่าผู้นำคนใหม่เขาจะหันมาใช้ <laughs> เงินดอลลาร์แล้วจะยุบแบงก์ชาติเนี่ยนะอ๋อเหรอฮะอาร์เจนตินาเหรอครับอาจารย์
ใช้เงินดอลลาร์นะครับ ใช่ใช่ครับ อาร์เจนตินาเนี่ยเพราะว่าตัวทำให้เงินเฟ้อโลกเนี่ยโดยเฉลี่ยพุ่งพรวดขึ้นมาอีกประมาณร่วม
อืม
1% นะครับเพราะอะไรครับเพราะปีที่แล้วคุณวรินทร์เราว่าอาร์เจนตินาเงินเฟ้อกี่เปอร์เซ็นต์ครับปีที่แล้วเนี่ย
อืม เกิน100%ป่ะฮะที่ตามข่าว
200% ครับ
สอง
200% ครับ
200%เออ
ก็บอกว่าคน
มีหน้า มีหน้าผู้นำก็อยากจะยุบแบงก์ชาติ
ครับ ถ้า 200% นี่นะครับเขาบอกว่าคนกินอาหารเนี่ย ต้องกินให้เร็วนะฮะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าสั่งเพิ่มจานหลังๆเนี่ยราคามันจะเพิ่มขึ้น
โอ้ ตาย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 
คือมันอะไรมัน ultra hyperinflation นะฮะ มันไม่ใช่ hyperinflation เฉยๆ
อืม
hyperinflation เงินเฟ้อแบบมากๆก็คืออยู่แค่ตัวเลข2หลักใช่ไหมฮะอันนี้เป็นตัวเลข3หลัก3หลักค่อนข้างมากด้วยคือถึง
อือฮึ
200% ใช่ไหมครับนะ
โอ้
ครับนะ
อ่ะ
ครับแต่เงินเฟ้อโลกเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างสูงนะฮะ 4.9% ถ้าเผื่อไม่รวมอาร์เจนตินาถ้ารวมเข้าไปด้วยก็ 5.8% นะครับ
อืมอืม
ฉะนั้นไอ้ตัวแปรเหล่านี้มันก็เลยทำให้การดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย มากๆนะครับนะก็คงยังค่อนข้างยากลำบากตัวอย่างเช่น จะเห็นว่า แบงก์ชาติของชาติต่างๆจะลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ยมันก็ยังทำได้ค่อนข้างยากแหละถ้าไอ้ตัวแปรตัวเนี้ยมันยังเป็นตัวแปรที่กดดันอยู่นะครับและข้อสำคัญคืออะไรครับมันจะแน่ใจได้ยังไงว่าไอ้ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ในขณะเนี้ยไม่ว่าจะเป็นในตะวันออกกลางซึ่งตอนนี้มันก็ทำท่าจะขยายตัวบานปลายใช่ไหมครับหรือว่าการสู้รบของรัสเซียยูเครนเองนะฮะ
อืม
ก็ดูประหนึ่งว่าน่าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสูง นะครับ
อืม
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ถ้าโจไบเดนเองเนี่ย ถ้าเราลองเดาใจโจไบเดนในขณะนี้นะฮะ
อืม
ว่านโยบายของเขาต่อการสู้รบในรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับเทียบกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะแตกต่างกันยังไงครับ
โอ้ คือทรัมป์นี่เขาต้องขยายเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าไบเดน
ครับ
ไบเดนแต่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็ดีนี่ครับอาจารย์แต่ว่า perception ของคนเนี่ยมองว่าแย่
ครับ
อืม
แต่ ทรัมป์บอกว่าคุณจะรบก็รบไปแต่ว่าไปใช้เงินของตัวเอง
อืม
นะครับข้อสำคัญคือว่าถ้านาโต้ในยุโรปอยากจะรบต่อก็ออกเงินเอง
ครับ
นะครับ
แต่บริษัทค้าอาวุธในอเมริกาที่ได้ประโยชน์จากสงครามที่ยังมีอยู่เนี่ยจะยอมเหรอครับซึ่งก็เป็นกระเป๋าเงินให้กับทั้งทุกๆพรรคในอเมริกาอยู่แล้ว
ครับก็ คงจะถูกกระทบบ้างนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับสลาตาหลายๆเรื่องแล้วเนี่ยเขาคงเล็งเห็นได้ไงว่าทรัมป์เองเนี่ยโอกาสที่จะนำไปสู่การลดทอนบทบาทหรือแม้แต่จะเลิกให้ความช่วยเหลือเลยนะฮะ
อืม
ผมว่าจะมีอยู่สูง เพราะว่าอะไรครับเพราะทรัมป์เนี่ยกดดันให้
ครับ
EU เนี่ยเพิ่มงบประมาณความมั่นคงมาตลอดเลยแต่หลายชาติเนี่ยอิดออดมากอย่างเยอรมนีเนี่ยนะครับเขาก็จะมีงบประมาณความมั่นคงอยู่ที่ประมาณ
อืม
1% ของ GDP ทรัมป์บอกว่าไม่ได้สมัยทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนะคุณต้องอย่างน้อยนี่
อืม
2% นะครับ
อืมอืม
มันก็เพิ่มขึ้นมา1เท่าตัวนะครับ ผมว่าคราวนี้โอ้โหมันคงและถ้าเผื่อว่ากลุ่มนาโต้ในยุโรปเองซึ่งเป็นสมาชิกส่วนใหญ่ของนาโต้เนี่ยต้องมาแบกรับกับภาระความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นต้อง มาอยู่เป็นหนังหน้าไฟในการเข้าไปหนุนช่วยยูเครนเนี่ยนะครับวันนี้เราคิดต่อนะครับว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงฮะขณะที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันมันก็ย่ำแย่แบบประเภทโอ้โหไม่รู้จะเกิดขึ้นใช่ไหมฮะนะครับ
อืม อืม อืมอืม
และตอนนี้การเลือกตั้งแต่ละชาติเนี่ยโอ้โหออกมาแล้วฝ่ายขวาจัดก็ขึ้นเกือบ
อืม
ทุกประเทศเลยนะครับ
ครับครับครับ
ครับนะก็อันนั้นก็เป็นข้อน่าสังเกตแหละนะครับว่ามันจะนำไปสู่การคลี่คลายยังไงนะครับนะ
อืม อืม ครับ
แต่ดูเหมือนว่าผมดูแล้วตอนนี้ไบเดนเองค่อนข้างจะเอาใจจีน
อืม
อย่างแจ็คซูเวนที่เดินทางมาคุยกับหวังอี้ในกรุงเทพเรานี่นะฮะ
อืม
เราก็จะเห็นเลยนะว่า ทันทีที่แจ็คซูเวนเดินทางกลับสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อวานนี้ครับการคุยกันระหว่างคณะของจีนกับ อเมริกาได้เริ่มเกิดขึ้นที่ปักกิ่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
คือคณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด narcotic นะครับเพราะว่าจีนถูกกล่าวหาว่าไปส่งออกสารตั้งต้นไอเฟน เฟนามีนนะฮะนะที่เป็นสารตั้งต้นในการทำยาทั้งหลายเนี่ยและทำให้คนอเมริกันเนี่ยใช้เกินขอบเขตแล้วก็เสียชีวิตกันปีโอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะฮะแล้วก็สร้างปัญหามากนะฮะเขาต้องการให้มีการควบคุมจีนไม่ได้ส่งออกโดยตรงไปที่อเมริกานะฮะเพราะมันเป็น
อืม อืม ครับ อืม อืม
มันป้อมผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าถูกกล่าวหาว่ามีการลักลอบขนเข้าไปในเม็กซิโกแล้วก็ส่งเข้าไปในขายในอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
ฉะนั้นเขาก็จะคุยกันในเรื่องนี้แหละ นะครับและข้อสำคัญคืออะไรครับมันจะมีผมว่าทั้งปีของปีเนี่ยมันจะมี
อืม
เรื่องของการสร้างความเป็นต่อของ information management นะครับเพื่อนำไปสู่ความได้เปรียบของการต่อสู้ทางการเมืองในปลายปีนี้ในสหรัฐก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีและก็การเลือกตั้งอีกเยอะแยะมากมาย
อืม
นะครับพอเราก็จะเห็นแหละว่าถ้าข่าวออกมาเป็นด้านบวกนะครับนะแล้วก็รับรู้สู่ประชาชนในวงกว้างเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่นะครับผมแน่ใจเลยว่าโอกาสที่ไบเดนเนี่ยจะเก็บเกี่ยวผลพวงทางการเมืองเหมือนกับที่ ประสบความสำเร็จในการชวนให้สีจิ้นผิงเนี่ยไปร่วมประชุมไอเอเปก
อืม
summit ที่ซานฟรานซิสโกเมื่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยฮะเราคิดดูดิครับโอ้โหมันข่าวมันเกรียวกราวแล้วก็ทำให้ทั้งสองชาติผู้นำสองชาตินะฮะไม่เฉพาะไอ้โจไบเดนอย่างเดียวสีจิ้นผิงเองก็ด้วยนะฮะ
อืม
สามารถเรียกว่าเก็บเกี่ยวผลพวงทางการเมืองเนี่ยได้หน่อมือพอสมควรเลยใช่ไหมฮะนะ
อืมอืม
ครับฉะนั้นไอ้เรื่องเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้รีพับลิกันนี่มันไม่เอาด้วยเลยครับอเมริกันมันก็จะใช้วิธีการตรงกันข้าม
อืม
นะ
อืม
ฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้โอกาสของการกระเพื่อมไหวของปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ผมว่าในปีนี้นะฮะคงจะมีอยู่ไม่ใช่น้อยล่ะนะครับแล้วมันจะเข้าไปเกี่ยวพันกับเป็นเครื่องมือในการนำไปสู่การบริหารจัดการการเมืองภายในประเทศของประเทศมหาอำนาจด้วยไงนะที่จะช่วงชิงกันเพื่อทำให้ตัวเองสามารถสร้างความเป็นต่อทำให้ตัวเองสามารถเข้าหูเข้าตาประชาชนอเมริกันเองเพิ่มมากขึ้นบรรดา voter ทั้งหลายว่าจะมาโหวตให้แก่ตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมฮะนะครับ
อืม
ซึ่งเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าเป็นตัวแปรที่ IMF คงไม่ได้ใส่เข้าไปในสมการ
อืม
ของการคำนวณว่าไอ้ชาติต่างๆรวมทั้งโลกเนี่ย GDP จะเป็นแนวโน้มอย่างไรนะพอมันได้ใส่เข้าไปแล้วนี่นะครับคงจะต้องมันก็จะมีอะไรที่มันมี
อืม
uncertainty มีปัจจัยเสี่ยง ที่มันไม่สามารถ predict หรือพยากรณ์ได้เนี่ยผมว่าเยอะเลย
อืม
นะครับฉะนั้นเราก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ
ครับ
แม้ว่าจะเป็นตัวเลขขององค์กรระดับโลกที่ออกมาก็ตามนะครับ
อืม อืมอืมครับมันมีนัยสำคัญกับเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ตัวเลขหรือการคาดการณ์ของ IMF เนี่ยฮะ
เศรษฐกิจไทยเนี่ยที่น่าเป็นห่วงก็คืออะไรครับก็บอก IMF บอกทั้งกลุ่มของอาเซียนไฟเนี่ย
อืม
จะโตได้ประมาณ 4.6% แต่ของเราขณะนี้มันโตไม่ถึงครึ่งหนึ่งของอาเซียนไฟด้วยซ้ำไปถ้าอาเซียนทั้งกลุ่มโต
อืม
5% กว่า 5.4% นะฮะ เพราะอะไรครับเพราะอาเซียน 5 ก็คืออาเซียนผู้ร่วมก่อตั้ง ที่เป็น core member ของอาเซียน 5 ชาติ
ครับ
ที่ร่วมกันก่อตั้งอาเซียนในปี 1967 นี่นะฮะ
ครับ
เราถ้าเพราะอะไรครับเพราะปีที่จะผ่านมาเราโตได้คร่าวๆคือ 1.8%
อืม
นะครับฉะนั้นเราก็จะโตต้มเตี้ยมหน่อมเนี้ยมหน่อมน้ำอย่างเงี้ยติดต่อกันมาแล้วหลายปี และคุณนรินทร์ลองมองย้อนกลับไปใน4
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ขนาดเนี้ยเรายังไม่สามารถแก้ติดลบของการเกิดการระบาดของโควิดได้เลยนะ
อืม
ผมว่าน่าจะเป็นชาติไม่กี่ชาติในโลกอ่ะเผลอๆผมยังนึกไม่ออกว่ามีชาติอื่นๆเหมือนเมืองไทยยังไงบ้าง
อืม
นะครับ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะปีแรกเนี่ยปี 2020 ที่โควิดเริ่มระบาดเนี่ยเราติดลบไป
อืม
6.1% แล้วปีที่2 2021 เราบวก 1.5% แล้วก็ตามด้วยปีที่3 2022 บวก 1.8% แล้วก็ปีที่แล้วปี 2023 เนี่ยบวกต่ออีก 1.8% บวกกันแล้วทั้ง3ปีแค่ 5.1% ครับแต่ว่าไอ้ปี 2020 ซึ่งเป็นปีแรกที่โควิดมันระบาดเนี่ยเราลบไป 6.1%
อืม อืม
คือจนป่านนี้เรายังแก้ไม่ได้นะครับ
อืมอืม
นะครับฉะนั้นเมื่อปีนี้แล้วผมว่าโอ้โหถ้าเผื่อว่ารัฐบาลเองไม่หามุกใหม่ๆในการสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจนะครับในการยก
อ่าฮะ
หลายๆเรื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่ามาตรการกระตุ้นอย่างเดียวคงไม่เพียงพอนะครับนะผมว่าต้องมีมาตรการอื่นๆที่ทำให้เห็นว่าฐานรากเศรษฐกิจไทยเนี่ยศักยภาพของเศรษฐกิจไทย
อืม อืม
fundamental factor ของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันยังดีอยู่นะครับที่ทำให้ทางนักธุรกิจไทยผู้ประกอบการไทยเองและต่างชาติเนี่ยเขาเล็งเห็นแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยน่าเข้ามาฝากผีฝากไข้น่าเข้ามาร่วมลงทุนเข้ามาทำธุรกรรมต่างๆร่วมกันได้นะครับ
ครับครับปัญหาของเราคือเรื่องของโครงสร้างอะนะครับที่ต้องได้เวลาในการที่จะต้อง
ครับ
overhaul กันใหม่แล้ววันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ยินดีครับ